ครับ สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่างนะ คลิปนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องเตาเผาถ่านจากวงบ่อซีเมนต์นะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วนี่มีเพื่อนๆหลายท่านบอกว่า อธิบายและถ่ายไม่ค่อยชัดเจนนะครับ แล้วก็ถ่ายวกไปวนมาเนื่องจากเป็นการถ่ายคลิปใหม่ๆนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยจะเรียนรู้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปมาดูการอธิบายโดยละเอียดเลยนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงกับเตาเผาถ่านวงบ่อซีเมนต์นี้นะครับ ก็พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆบริเวณที่ทำนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกบริเวณที่เป็นเนินสูงนะครับ ตัวเนินสูงเข้าไว้อย่างเช่นตรงนี้แล้วก็เนินแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ไม่ให้น้ำท่วมถึงนะครับ เพราะว่าถ้าทำบริเวณที่ต่ำนี่หน้าฝนแบบนี้นี่น้ำท่วมแน่นอนครับ โดยเริ่มจากการขุดดินลงไปเป็นลักษณะทรงกลมนะครับ ให้ใหญ่กว่าตัวท่อที่ซื้อมานะครับ ให้ลึกลงไปสักประมาณ หกสิบเซนนะครับ เราไม่ได้ฝังทั้งหมดนะครับ เราฝังลงแค่ท่อเดียวนะครับ แล้วก็ขุดออกไปเป็นปากเตาไว้จุดเชื้อเพลิงนะครับ ซื้อท่อวงท่อมาสองวงนะครับ ตัวนี้ผมใช้วงกว้างหนึ่งเมตรนะครับ เป็นท่อเมตร ส่วนความสูงก็ห้าสิบเซนนะครับ สองตัวรวมกันก็หนึ่งเมตรพอดีนะครับ แล้วก็มีท่อใยหินนะครับ ขนาดห้านิ้วนะครับ ยาวสองเมตรนะครับ ส่วนฝานะครับ ฝาผมใช้เป็นฝาซีเมนต์เลยนะครับ ฝาของเขาเองครับ อันนี้ซื้อมาฝาละร้อยนะครับ ส่วนวงท่อนี่วงละร้อยสามสิบบาทนะครับ สองตัวก็สองร้อยหกสิบนะครับ ส่วนใยหินนี่ก็เมตรละหกสิบบาทนะครับ สองเมตรนี่ก็ร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่นะครับ วงแรกอยู่ข้างล่างนะครับ ให้ตัดเป็นสี่เหลี่ยมข้างล่างแบบนี้เลยครับ เพื่อที่จะเป็นที่จุดเชื้อเพลิงนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็วงที่สองนะครับ ก็ตัดเป็นวงกลมเพื่อที่จะแหย่ท่อใยหินลงมานะครับ นะฮะ ลักษณะการแหย่นะครับ ก็จะแหย่เฉียงเป็น สี่สิบห้า องศานะครับ หรือจะตั้งตรงเลยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ นี่นะครับ ตัวขุดลงไปก็ ให้เพื่อนๆขุดลงไปแค่ท่อเดียวนะครับ อีกท่อหนึ่งวางไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็เอาดินไว้รอบๆอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะกลบมาข้างๆ เพื่อที่จะเป็น ฉนวนกันความร้อนนะครับ มาดู ปากเตานะครับ นี่ครับ ก่อยื่นออกมานะครับ ใช้บล็อก สี่ก้อนนะครับ เรียงกันสองก้อนข้างละสองก้อนนะครับ โดยความยาวทั้งบล็อกเลยนะครับ แล้วก็ปิดด้านบน แล้วก็ ปิดด้านข้างเพื่อที่จะ เอาดินกลบนะครับ นี่นะฮะ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ มีเพื่อนๆถามมาหลายท่านเลยนะครับว่า ใช้อะไรรอง ก้นเตานะครับ ตอนทำครั้งแรกนี่ผมใช้เป็นไม้ครับ เป็นไม้หมอนครับ หนุน หนุนสองตัว แล้วก็ เป็นลายขวางมาไม้ ไม่ใหญ่มากขวางมาแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะรองฟืนไว้ แล้วมันก็ เวลามันไหม้ไปนะครับ มันก็จะทรุดลงไป <laughs> มันก็จะ ไหม้ไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น นี่นะครับ ตะแกรงเหล็กนะครับ อันนี้ก็ ใช้เศษเหล็กที่มีอยู่ที่บ้านนะครับทำ ถ้าไปซื้อก็ ลงทุนประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับสองเส้น เส้นละร้อยกว่าบาท ครับ นี่นะครับวางเหล็กตะแกรง รอง ก้นเตานะครับ เพื่อไม่ให้ฟืนมันทรุดลงไปนะครับ ส่วนเชื้อเพลิงก็ใส่ข้างล่างนะครับ ใส่ใส่ให้เต็มล่างนั้นเลยนะครับ เพื่อที่จะเป็นเชื้อไฟ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่ เอาไว้จุดไฟนะครับ ก็ลักษณะโดย ทั่วไปก็ ผมคิดว่าเป็นเตาที่ ประหยัดแล้วก็ทนนะครับ อันนี้ผมเผาไปหลายรอบแล้วนะครับ แล้วก็ฝนตกก็เลยหยุดเผาไป หยุดเผาไปพักหนึ่งนะครับ เพราะว่ามัวแต่ทำอย่างอื่น นี่นะครับลงไป ลงไปหนึ่งท่อนะครับโผล่ขึ้นมา หนึ่งท่อนะครับ นะฮะเหลืออยู่ประมาณขนาดนี้ครับแล้วเราก็ ใช้ดินข้างๆนี้นะครับ กลบเข้าไปเลยนะครับ กลบให้เป็นรอยนูนเสมอแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ เป็นฉนวนกันความร้อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ เตาร้อนแล้วก็แตกครับอันนี้ก็มี สิทธิ์แตกเยอะครับเพราะว่าเป็นซีเมนต์นะครับแต่ก็ใช้ได้นานคุ้มนะครับเพราะว่า ค่าใช้จ่ายก็ ไม่สูงมากนะครับแต่ก็ใช้ได้นานทีเดียว คิดว่า น่าจะคุ้มกว่าเตาที่เขาทำจาก ถังสองร้อยลิตรอีกนะครับเพราะว่าตัวนั้น ราคาจะสูงแล้วก็ ใช้ไม่ทนครับ ไม่ถึงเดือนก็ทะลุหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะกลบข้างๆเตาให้ดูนะครับ นี่นะครับเริ่มจากการ ที่เราเหลือดินไว้ข้างๆนะครับเพื่อที่จะมากลบ ปากเตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆกลบให้เต็มนะครับแล้วก็อัดเข้าไปให้แน่นๆนะครับ จะได้เป็นฉนวนกันความร้อน เพราะว่าถ้าไม่กลบเลยเนี่ย เวลาเราเผานี่ความร้อนจะ สูงมากนะครับจะทำให้เตาแตกได้นะครับ เราเลยต้องใช้ดินเพื่อที่จะ ช่วย ในการไม่ให้เตาร้อนเกินไปนะครับ ไม่ต้องการให้ความร้อนออกมาด้านนอกด้วยนะครับ เราก็ให้เพื่อนๆกลบในลักษณะนี้นะครับ เอาให้เต็ม ปากเลยนะครับ เอาให้เต็มปาก เตาเลยนะครับ นี่นะฮะ ครับโดยทั้งหมดทั้งมวลก็มีวิธีทำอยู่แค่นี้นะครับทำง่าย แล้วก็ประหยัดต้นทุน ใช้งบน้อยนะครับแต่ก็ใช้ได้นานใช้ได้ทนนะครับผมคิดว่าคุ้มค่านะครับกับการทำเตาลักษณะนี้นะครับ ถ้า คลิปนี้จะเผาให้ดูไม่ทันนะครับเพราะว่าไม้ยังชื้นอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเผาให้ดูว่าจะออกมาเป็นลักษณะ แบบไหนถ่านจะสวยหรือเปล่า ครับยังไงคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อติดตาม คลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับ